สวัสดีค่ะมื้อนี้อีสานบ้านยายจีน ยายจีนพาส้มดอกกระเจียวยายจีนเด้อพี่น้องเอ้ยออกดีดี ยายจีนก็มาเก็บดอกกระเจียวคือเก่าล่ะพี่น้อง เขาก็เริ่มเก็บได้เครื่องกระตาแล้วหลายหลายมื้อนี้ผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ กำลังปง ปงขึ้นมาก็เป็นดอก ปงขึ้นมาก็เป็นดอกยายกินผ้าส้มพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ยงามกะงาม พู้นน่ะ ดอกกระเจียวอีสานบ้านยายกินพู้นน่ะมุลุมิลิ ตุลุติลิอยู่พี่น้องลวกหวานหวาน พันสายน้ำผึ้งพี่น้อง พู้นน่ะ ยายกินผ้าส้ม ส้มดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยเก็บดอกกระเจียว ตามออเดอร์สั่งเด้อพี่น้องผู้ใดต้องการสั่งได้อยู่บ้านยายกินตาพอง อีสานบ้านยายกินมือตื่นขึ้นก็มาเก็บดอกกระเจียวพู้นน่ะ พี่น้องยายกินผ้าส้มงามงาม ลวกหวานหวานหนึ่งใส่ป่าลวกกับปุนกับแก้วพี่น้องพุ่น งามคักงามแน่มือนี่ ถือกฝนแห้งออกดีเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะยายกินผ้าส้ม งามคักงามแน่ พุ่นน่ะ นี่แต่ดอกงามๆพี่น้องพุ่นน่ะ งามคักงามแน่ยายกินปลูกไว้น้ำ ไรหน้าสวนผสมยายกินนี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ท่านได้เก็บแล้วอยู่เขาก็เก็บได้สองล่อง งามคัก สวยก็สวยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มุลุมิลิอยู่ ปลอดไปแลดยายกินสิเก็บเอาแต่ปลอด อันที่บ่ท่านได้พ่นจังสิยายกินบ่ท่านเก็บนี่ มีซุมือผู้ใดต้องการ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ งามงาม งามคัก ผู้ใดต้องการมาส้มสวนยายกินก็มาเด้อ พุ่นน่ะ ตุปุติปิอยู่ พุ่นน่ะ ไปทางนาแห่งหลาย สวนมังกรที่กิ่งมันเป็นป่าบักขามสมพี่น้อง ปลูกบักขามสมแล้วก็ปลูกมังกรใส่ร่องกลางอีก ปลูกผักหวานอีกจักบักเขียบจักผักหวาน สวนครัวยายกิน สวยบ่พี่น้องพุ่น มันซ่อนแต่ดอกกระเจียวนี่แหละมันงาม ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปอีสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆค่ะ